มาดิให้ลุมสอง สองหนึ่งสองหนึ่ง
お前はもう死んでいる。何？
หนึ่งลุมสองอะครับอี อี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 เอาละครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม LOL Wild Rift นะครับ เกมนี้ก็ LOLMobile นั่นแหละ ก็เพิ่ง เปิดมาได้ไม่กี่วันเอง ผมก็เพิ่งเล่นถึงเวล6เล่นไป10ตาเอง ใช่ ก็จะมาเล่น ก็เหมือนเปิดโลกใหม่อะคือเป็นผู้เล่น RV เก่าไงก็ เห็นแบบเกมนี้มันเป็นกระแสอะผมก็เลยลองหยิบมาเล่นดู ดูแล้วคือแม่งสนุก เวลาโดยประมาณ15วิ นี่มัน30วิแล้ว
2,000 years later.
เอ้ยโอเคมาแล้ว ผมเล่นป่านะครับ ตำแหน่งป่าหัดเล่นอยู่ ก็เล่นเยอะๆนะก็อย่าว่ากัน <laughs> จะเล่นเป็น บัตเตอร์เยจัดไป
My blade is yours.
มาโคตรเท่เฮ้ย skin อย่างเงี้ย skin หรืออวตารวะน่าเขาน่าจะเรียกว่า skin มั้ง skin นั่นแหละ เจอคนต่างชาติ ชิบหาย ไอเราก็ไม่เก่งอังกฤษ สวยจริงๆเลย ว้าไม่โคตรล้ำอ่ะเกมเนี้ย RV ไม่มีอ่ะ ล้ำเกิน แต่ว่าอย่างเฟี้ยวอ่ะ ดูดมาดูเข้าไปในโลกอ่ะ สมเวลาที่รอคอยจริงๆเลย ออกอะไรดีวะ โอ้โห มันของแม่งโคตรงงเลย รองเท้าก่อนแล้วกัน คิดไม่ออก ออกรองเท้า ไป
In me, Wuju lives on.
คราฟ skill กันวะ คือผม แบบ เล่นไม่รู้ไง ส่วนใหญ่ก็อัพ3-1อ่ะ งั้นอัพ1แล้วกัน ผมเห็นเขาอัพ1กัน โอ้ เฮ้ย มีเกมนี้มันมีวอร์ดด้วย
A true master is an eternal student.
ดีดีดี เยี่ยม
One
จบจ้าบจบจ้าบ จะเกิดไวกว่าใน RV ประมาณ10วิ บัฟมันเกิด20วิเกมนี้ ป่านี่มันแบบฟาร์มทั้งเกมเลยนะ แบบว่า ไม่ทั้งดิ คือช่วงแรกอ่ะ มันไม่เหมือน RV RV คือเล่นป่าเวล4ไล่แกงแหละ แต่นี้คือต้องรอป่ามีของถึงไล่แกงได้ ทีมเราเอาเรื่องแล้ว เปิดมา first blood เลย ใคร first blood วะ เอาว่ะ ยาสุโอะ first blood เอาเรื่อง เอาเรื่อง
Doubt is the greatest enemy.
เฮ้ยจะตายเนี่ย โอเค
Did you miss it?
กิล2เป็นฮิว เท่จัด คือผมเคยไปลองเล่นของอันนี้มาแล้วอะไรวะของเข้ามาLL ไอคอมมาแม่งเล่นแบบอย่างยากอะ คือเคยเล่นตัวเนี้ยแม่งกดออกเลยอะ <laughs> คือแม่งเล่นไม่ไหวคือแม่งเล่นยากเกินอะ แต่ว่าลองมาเล่นในโทรศัพท์แล้วแม่งแบบแม่งเล่นง่าย คือเกมมันจบไวว่ะในคอมอะ ประมาณ 15-20 นาทีก็น่าจะจบอะ ประมาณนั้นเท่าที่ผมเล่น 15-20 นาทีจบเกม
A hard lesson.
จบไวมาก
Do not let your pride blind you.
คือมันไม่เหมือน RV ที่เราจะต้องแบบซื้อของตรงไหนก็ได้อะคือเราต้องแบบเนี่ยให้กลับบ้านอะ กลับบ้านไปซื้อของ
Did you miss
ซึ่ง ผู้เล่น RV ก็อาจจะงงๆเหมือนผม ฟาร์มเสร็จแล้วครับก็วาร์ปกลับบ้านสิครับ วาร์ปกลับบ้านเพื่อไปซื้อของแล้วก็มาฟาร์มใหม่ ชีวิตป่าเรามีแค่นี้ คือแบบถ้าใครเล่น LL ในคอมมาก่อนผมว่าน่าจะได้เปรียบนะครับแบบว่าคือรู้ของว่าของอะไรเป็นอะไรไงคือผมเล่นนะผมไม่รู้เยอะเลย เล่นแบบสดๆเพียวๆหาดูเอาอีบ้านเรา มาดิมาดิ เอาละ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  อย่านะอย่าล้านนะ
เกือบไปแล้ว
เอ้ยสวย ภูมิใจภาคภูมิใจที่คิวได้ ภูมิใจเกิน โหเลือดน่าเอามากเมื่อกี้ โอ้โหโคตรน่าแจ๊ะ ช่วยได้เราฟาร์มอยู่เพื่อนไม่นะ ไม่นะเพื่อน ฉันกำลังไป มาดีก็มาดีก็มาดีทำเพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูเหรอ หวานเจี๊ยบ ฟาร์มเสร็จทำอะไรเหรอ กลับบ้านซื้อของชีวิตเรา ร่างเรายับอะ ร่างเราโดนโกด ร่างเราโดนเราต้องไปช่วย กำลังไปช่วยเพื่อนๆ เฮ้ยเอาวะเฮ้ย3-1ว่ะ3-1ว่ะ3-1ว่ะเอาวะเอาวะ มาแล้ว มาดิมาดิ จบครับ อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง double kill double kill rampage เลยวะอะไรคือ rampage วะ
Never await victory.
เก็บ3เหรอ เปล่าวะ ตีตีตี จวบจวบ จวบ ขอเวทบัฟหน่อยขอเวททีหน่อยนะ ขโมย ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยอึ๊บ ไปแล้วไปแล้วเพื่อน <laughs> วิ่งดิ ฟาร์มต่อไม่รอแล้วนะ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ตำแหน่งป่าผมคิดว่าเป็นตำแหน่งที่น่าเบื่อในช่วงแรกๆนะ คือมันต้องฟาร์มอดทนเก็บเวล ไม่ต้องสืบนะครับผมออกของยังไงครับ ออกตามเซตแนะนำเลยออกมั่ว
Doubt is the greatest enemy.
ทำใจ แล้วฟาร์มต่อไปจนว่าเกิด
Defend yourself.
ฟาร์มนี้ฟาร์มพับนี้ไปแกงบนแล้วผม ขี้เกียจฟาร์มแล้ว
A true master is an eternal
ทำเพื่อนกูหรอทำเพื่อนกูหรอ ออกมาดิออกมาดิ ออกมาช่วยเลยเพื่อน จึ๊บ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  double kill โคตรโหดกูโหดไปไหนนี่ผู้ชายคนนี้ สปาต่อไม่รอแล้วนะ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 ตีแทงดิตีแทงกูตีแทงกูตีแทงทำไม ก็อดมา ไอ้สอยคิวมันน่ะครับ Legendary เอาเรื่องตาที่แล้วนี่ไม่โคตรกากเลยกู ตาที่แล้วผมอัดไปแล้วครับไอ้แค่แม่งแบบ อัดกดอัดผิดจบเลย
Gives
หรือนั่งค่ากดอัดแบบ อัดใหม่สิครับรออะไร แต่ตาที่แล้วเล่นเฮี้ยเกิน ก็ดีแล้วล่ะแต่แล้วนี่แบบแจกที่ผายเลย <laughs> เราจะทะลุทะลวง พวกมันให้หมด ไม่ไว้ชีวิต
Victory.
เอามาฟ้านี่เจอแน่เลนบนไม่กลับ
Anger Give meditation without purpose.
วิ่งสิวิ่ง มาดิมาดิ มาดิให้ลุมสอง สองหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งลุมสองอะครับอี ไอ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  ไอไอ โหดเกิน แหม เราเกิดมาเพื่อ LOLMobile โดยเฉพาะ แน่ๆเลยเนี่ย แหม โหดจริงๆคนอะไรกัน
Await victory.
ถึงชมตัวเองได้ขนาดนี้ สงสัยได้คิดแล้วก็สงสัย เป็นเหตุสังเกตได้ ต้องเลนกลางเลนกลางว่าไงครับ อะไรครับเนี่ยโหดเกินไปแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลพี่น้อง ศัตรูขอยอมแพ้เลยว่ะเฮ้ย เกินไปปะวะ
This will be
อีอย่างนี้
harsh lesson.
จบไวเกิน ฮะ ผมเจอคนยอมแพ้มาหลายรอบแล้วคือไม่ได้จบพร้อมบางทีอะนะครับก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็เจอกันคลิปหน้า ซับแนวผมด้วยล่ะ